คนเราจะบรรลุความเป็นเสรีชนได้อย่างไรหากไม่สามารถเลือกรัฐบาลที่ตัวเองพอใจและบอกโลกได้ว่าตัวเองต้องการอะไรความเสมอภาคของมนุษย์จะปรากฏเป็นจริงด้วยวิธีไหนหากไม่ใช่สิทธิเสียงที่เท่ากันในการกำหนดชะตากรรมของบ้านเมือง ความเป็นธรรมก็เช่นกันเราคงไม่ถึงจุดนั้นไม่ได้ถ้าผู้คนที่เสียเปรียบไม่สามารถผลักดันให้รัฐคุ้มครองผลประโยชน์อันพึงมีได้ของพวกเขาดังนั้นท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่การปกครองที่เลื่อนลอยหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่สามารถจับต้องได้หากเป็นความสัมพันธ์ทางอำนาจที่เรียบง่ายและชัดเจนและมีสาระใจกลางทางปรัชญาอยู่หนึ่งประโยคคือประชาชนเป็นนายตัวเอง ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับชื่อลีนะครับ มาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปาตานี ปาตานีคืออะไรก็ย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับพี่น้องที่เชียงใหม่เรียกตัวเองเป็นคนล้านนาครับผม วันนี้ผมก็มีเวลาคุยกับทุกท่านจำกัดนะครับ วันที่ผมเดินทางมาวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า เฟซบุ๊ก ของผมได้แจ้งเตือนเรื่องราวสำคัญอย่างหนึ่ง คือเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของคุณอับดุลลอฮ์อีซอมูซอ ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยรู้จักคุณอับดุลลอฮ์อีซอมูซอเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ตั้งแต่วันที่เขาถูกควบคุมตัวหมดสติและถูกส่งไปโรงพยาบาลพวกผมมีโอกาสดูแลครอบครัวของเขาตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวาระสุดท้ายที่ครอบครัวของเขาต้องตัดสินใจถอดสายออกซิเจนออกจากตัวเขา คุณอับดุลลอฮ์อีซอมูซอมีอาชีพเป็นช่างก่อสร้างมีลูกสองคนอายุยังไม่ถึงสิบห้าปีนะครับ แม่ของเขาพิการเป็นใบ้พูดไม่ได้ ภรรยาของเขาไม่สามารถพูดไทยได้ เขาต้องเสียชีวิตโดยปริศนาและไม่ได้อำลาครอบครัวของเขาสักคำเดียว วันนี้ผมมีเวลาจำกัดนะครับผมขอสามสิบวินาทีจากทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ชูสามนิ้วขึ้นมา แล้วก็ขอสงบนิ่งให้กำลังใจกับครอบครัวเขา และความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมพูดไม่ออก รัฐบาลชุดนี้ บอกว่าคนที่มาชูสามนิ้วอยู่ตรงนี้คือลูกเสือนะครับ ปล่อยให้เขาพูดไปแล้วบอกให้เขารู้ว่าเวลาลูกเสือไล่หมาออกจากทำเนียบเขาทำกันยังไง ประเทศไทยปกครองคนด้วยความกลัว ประเทศไทยไม่เคยปกครองคนด้วยมองคนเท่ากัน ผมมาจากปาตานี ผมจะเล่าให้ฟังว่าความกลัวในการควบคุมคนที่นั่นและมาถึงที่นี่ยังไง การปกครองแบบทหารอำนาจนิยม การปกครองที่แบ่งแยกคนทำให้คนรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเห็นต่างคือปีศาจ เมื่อไหร่ก็ตามที่คนมีความคิดต่างกันคือต้องตาย ผมมีโอกาสคุยกับน้องคนหนึ่งนะครับ น้องเขาจะมาหางานที่กรุงเทพ เขาจะมาเป็นรปภนะครับ คนที่รักษาความปลอดภัย พอไปถึงบริษัทบริษัทไม่รับ เพราะว่าเป็นคนสามจังหวัด และถามเขาด้วยความเหยียดหยาม ว่าเอาระเบิดมาหรือเปล่า จะไปวางระเบิดที่ไหน คำพูดแบบนี้ผมฟังแล้วรู้สึกเจ็บปวดนะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึงคนที่พูด แต่อะไรกันที่ทำให้สังคมเราเป็นแบบนั้น การปกครองวัฒนธรรมทางการเมือง ที่มีการใช้อำนาจนิยม ใช้วิธีคิดแบบทหารแบ่งแยกคนทำให้เกิดสถานการณ์แบบนั้น นั่นคือความสามารถเดียวของเผด็จการที่ควบคุมพวกเราได้ตลอดหลายปี วันที่ สิบหก ผมขึ้นปราศัยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วผมกลับบ้านเปิด Facebook ผมนั่งไถ Facebook และเจอว่าปาตานีคือความขัดแย้งระหว่างคนพุทธมุสลิม ถ้าทุกท่านเจอแบบนี้ฉันเม้นตอบเลยครับ สองร้อย สามร้อย โดนหักหัวคิวเท่าไหร่ ฝากถาม ไอ โอ นะครับว่าอะไรกันที่ทำให้คุณพูดแบบนั้น การปกครองด้วยความกลัวเข้ามาสู่พวกเราเข้ามาสู่สังคมของประเทศไทยอย่างกว้างขวาง วันนี้คนที่เรียกร้องประชาธิปไตยต้องถูกแบ่งแยก และบอกว่าเขาปลุกปั่น เขายุยงให้คนกลัว การปกครองที่มองว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ หลอกประชาชนคนไทย ผ่านวาทกรรมมากมาย ชังชาติ ล้มล้าง จาบจ้วง นั่นคือวิธีคิดของอำนาจนิยม วันนี้ผมเห็นพี่น้องเสื้อแดงมาหลายคนนะครับ วาทกรรมควายแดง วาทกรรมเผาบ้านเผาเมือง ที่ทำลายเป็นตราบาปของชีวิตเขาวันนี้ อะไรคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไอ้วาทกรรมแบบนี้มันเบียดคนมันฆ่าคนและมันทำให้คนแตกแยก จงบอกเขาถ้าวันนี้เราจะขัดแย้งก็ไม่ใช่เพราะพวกเรา เพราะพวกเขา อีกวิธีการหนึ่งที่เขาชอบทำให้พวกเรามีปัญหาตลอดการคุกคาม การคุกคามประชาชนเป็นเครื่องมือในการแบ่งแยกคนออกจากกันยังไง ทุกท่านครับ การคุกคามประชาชนที่เกิดขึ้นในปัตตานีบ้านของผม สิบหก ปี วิธีการไม่แตกต่างกันใช้กฎหมายอุ้มเข้าค่ายทหาร ไปเยี่ยมนอกเครื่องแบบแต่ที่นี่นอกเครื่องแบบเนียนนะครับแม้จะดูว่ามีผมขาวแต่ก็เนียนอยู่นะครับ แต่บ้านผมเนี่ยเขาถืออาวุธสงครามไปเยี่ยมนะครับวิธีการแบบนี้ไม่ต่างกัน วันนี้ที่กรุงเทพก็ใช้วิธีการเดียวกันการใช้กฎหมายการไปเยี่ยมการกดดันวิธีการเดียวกันเป๊ะเป๊ะนะครับพี่น้อง แต่ทุกท่านเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เผด็จการอำนาจนิยมใช้วิธีการแบบนี้แสดงว่าเขากำลังแพ้ แสดงว่าเขากำลังกลัวประชาชน ก็ทำให้เขาเห็นสิครับไพร่ก็เป็นมาแล้วทาสก็เป็นมาแล้วคนชังชาติก็เป็นมาแล้วขอเป็นพลเมืองสักทีนะครับ เป็นพลเมืองมันยากมากเหรอฮะประเทศนี้เนี่ย เราต้องยืนยันว่าเรามีเสรีภาพเราต้องยืนยันว่าเราเป็นคนคนเท่ากันถ้าไม่รู้ว่าเสียงจากดินมันก็ส่งถึงฟ้าได้เหมือนกันนะครับพี่น้อง วิธีการคุกคามแบบนี้ไม่ใช่วิธีการที่ทำให้เรากลัว วิธีการคุกคามแบบนี้เป็นวิธีการเด็กๆ ถ้าพวกท่านอยากจะคุกคามเรามากก็มาเอาเสียแปดหมื่นนะฮะ แปดหมื่นกว่าคน แปดแสนคนในตลาดหลวงท่านก็เอาสิครับ การปกครองคนด้วยความกลัวมันสร้างอิทธิพลหลายอย่าง ไม่แปลกที่ยังหลอกลวงประชาชนเราต้องรักษาความมั่นคงเราต้องรักษาดินแดนไม่แปลกที่เรือดำน้ำสำคัญกว่าชีวิตของประชาชน ไม่แปลกที่อาวุธสำคัญกว่าปากท้องของพี่น้องประชาชน อำนาจอธิปไตยใน เฟซบุ๊ก ก็สำคัญนะครับ ทุกท่านครับ สิ่งที่ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปคือว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เรายังมีความหวัง ความกลัวไม่เคยเอาชนะความหวังได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังหวังว่าประชาธิปไตยมันจะเกิดขึ้นในประเทศนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหวังว่าเสรีภาพจะเกิดขึ้นในประเทศนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหวังว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน เมื่อนั้นเราก็จะชนะครับผม วันนี้ผมมีเวลานิดเดียวคุยกับพี่น้อง แล้วก็อยากให้เพื่อนมาอ่านกวีก็ขอบคุณนะครับ เจอกันข้างหน้าเหมือนเดิมครับ เจอกันแล้วเราจะชนะไปด้วยกันขอบคุณมากครับ